เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราเปิดลำโพงขณะที่เรากำลังเดินทางด้วยความเร็วของเสียงมันจะเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าเรายืนอยู่เฉยๆ แล้วเราเปิดเพลง แน่นอนคลื่นของเพลงก็จะออกมาจากตัวเรา แบบนี้ ถ้าเราเริ่มเดินทางไปข้างหน้า ขณะที่เรากำลังเปิดเพลงอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แทนที่คลื่นเสียงสามอันนี้จะถูกปล่อยออกมาจากทิศทางเดียวกัน มันก็จะเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆ สมมติว่าเราเริ่มตรงนี้ คลื่นเสียงอันแรกก็ถูกปล่อย จากตำแหน่งนี้ อันที่ 2 ก็อาจจะถูกปล่อยจากตำแหน่งนี้ และอันที่ 3 ก็จะถูกปล่อยจากตำแหน่งนี้ ผลลัพธ์ของมันก็คือ คลื่นของเราจะเริ่มใกล้กันเรื่อยๆ ถ้าเราเริ่มเดินทางเร็วขึ้นเท่าไหร่ คลื่นตรงนี้ก็จะใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเราถึงความเร็วของเสียงเมื่อไหร่ คลื่นพวกนี้จะแตะกันเลย ซึ่งแปลว่าถ้าเราฟังเพลงในขณะที่เรากำลังเดินทางด้วยความเร็วของเสียงอยู่ เราจะไม่ได้ยินคลื่น 1 2 3 เป็นคลื่นที่แยกกัน แต่เราจะได้ยินทั้งหมดพร้อมกันหมดเลย ซึ่งกระบวนการนี้เราเรียกว่า sonic boom แทนที่เราจะได้ยินเสียงเพลงปกติ เราจะได้ยินเป็น shock wave รอบเดียวเลย เป็นเสียงดังๆ เหมือนเสียงระเบิด ซึ่งกระบวนการนี้ก็คือกระบวนการเดียวกันกับที่เกิดขึ้น ตอนที่เรามีเครื่องบินที่เดินทางได้เร็วกว่าเสียง และตอนที่มันเริ่มเร่งขึ้นเรื่อยๆ มันจะเกิดเป็น sonic boom ขึ้นมา สรุปว่าอย่าฟังเพลงขณะที่เรากำลังเดินทางด้วยความเร็วของเสียงนะครับ